พระยาดำรงแพทยาคุณ ชื่น พุทธิแพทย์ คณบดีคณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ท่านแรก ศาสตราจารย์อุปการะคุณ พลตรี พระยาดำรงแพทยาคุณ นายแพทย์ชื่น พุทธิแพทย์ เกิดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ เป็นบุตรของจมื่นศรีโภคา ฟัก กับนางศรีโภคา พอก สำเร็จการศึกษาแพทย์ประกาศนียบัตรจากประเทศอังกฤษ สมาชิกแห่งราชวิทยาลัยศัลยแพทย์ และอนุสมาชิกแห่งราชวิทยาลัยอายุรแพทย์ ประเทศอังกฤษ พระยาดำรงแพทยาคุณ สมรสกับคุณหญิงเพิ่ม วัชราภัย เมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด โดยมีสมเด็จพระอนุชาธิราช เจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถ กรมหลวงพิษณุโลกประชานาถ เสด็จมาเป็นประธานในพิธีมงคลสมรส ท่านได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์ ตั้งแต่หลวงศักดาพลรักษ์ พระยาศักดาพลลักษณ์ และพระยาดำรงแพทยาคุณ เมื่อ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบหก มีบุตรเจ็ดคน และสมรสครั้งที่สองกับคุณหญิงสมานใจ มีบุตรธิดาหกคน ประวัติการทำงาน นายแพทย์ผู้ถวายการรักษาพระอาการประชวร พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ก่อนสวรรคต นายแพทย์ผู้ถวายประสูติการ สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพัณณวดี พระราชธิดาพระองค์เดียวใน พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้ร่วมก่อตั้งแพทยสมาคมแห่งประเทศไทย และสภานายกแพทยสมาคมแห่งประเทศไทย ระหว่างปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ถึง พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ผู้ก่อตั้งสมาคมพยาบาลแห่งประเทศไทย ริเริ่มออกจดหมายเหตุทางการแพทย์ของสภากาชาดสยาม ซึ่งเป็นวารสารการแพทย์ของไทยเล่มแรก เมื่อปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ปัจจุบันคือ วารสารจดหมายเหตุทางการแพทย์ แพทยสมาคมแห่งประเทศไทย ผู้อำนวยการกองบรรเทาทุกข์ สภากาชาดสยามคนแรก เมื่อปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ปัจจุบันคือ สำนักงานบรรเทาทุกข์ และประชานามัยพิทักษ์ สภากาชาดไทย ร่วมก่อตั้งและเป็นคณบดี คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ท่านแรก และรักษาการหัวหน้าแผนกศัลยศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ กรรมการสภากาชาดไทย และกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ มหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์ พระยาดำรงแพทยาคุณ ถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก สิริอายุได้ เจ็ดสิบเอ็ด ปี